สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องส่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาอยู่กับแอป Surveyon นะครับ อ่ะตอนนี้ผมมีอยู่ มีคะแนนนะครับ มีอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม point นะครับ ก็จะมาแลกนะ อ่ะอันนี้มันไม่มีระบบเชิญเพื่อนนะครับ เราทำไปเรื่อยๆเนี่ย ก็สามารถถอนได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมแลกเลยดีกว่า อันนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนนะครับ ก็เท่ากับ สอง ดอลลาร์นะ อ่ะก็มาถอนไป ดำเนินการนะครับ อ่า แล้วก็ใส่อีเมลไป ไม่รู้ว่าจะใส่เมลซ้ำได้ไหมเนี่ย อ่ะ อันนี้ผมจะใส่ผมมีเท่าไหร่วะเนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย อ่ะ ก็มีประมาณนี้ ถ้าใส่ห้าสามมัน มันก็เท่าเดิมก็ใส่เป็น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไป อ่ะ อีเมลถูกใช้ไปแล้ว อ่า ก็จะใช้เมลสำรองนะ อ้าว ชิบหายละ อืม ถอนไม่ได้ว่ะ งานงอกเลย เพราะว่าตัวนี้มันใช้ ใช้ซ้ำไม่ได้นะครับ อืม เพราะว่าอีก ไอ ดี หนึ่งผมมันโดนแบนไปแล้วก็เลยสมัครขึ้นมาใหม่นะ ก็คงต้องรอไปนะครับ เสียดายมากเลย เล่นไปสอง ไอ ดี นะครับ ก็ใช้ไปละ โห งานเข้าเลยต้องรอ PayPal เปิด อันนี้ผมก็จะเล่นไปเรื่อยนะ เล่น ไอ ดี เดียวพอละ อันนี้ใช้ อ่า Facebook สมัครนะครับ เพราะว่าผมใช้เมลสองอันเนี่ย เป็นของ PayPal นะครับ ก็โดนแบนไปละ ก็คงต้องรอสมัครอีกเมลนึงนะ แต่ว่าต้องรอ PayPal เปิดก่อน ตอนนี้มันเปิด PayPal แบบธุรกิจต้องส่งเอกสารอะไรของมันนี่แหละ แบบธรรมดามันไม่มีนะครับ ก็เลยค่อนข้างยากนิดนึง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่ะ ยังไม่มี PayPal เราก็สามารถโหลดมาเล่นไว้ก่อนได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่เปิดนะแบบส่วนตัวนะครับ แต่ว่าบัญชีธุรกิจเนี่ยมันเปิดแล้ว แต่มันต้องไปจดหนังสือจดทะเบียนธุรกิจของไทยอะไรนี่แหละ มันก็เลยแบบส่วนตัวยังไม่ได้นะครับ ก็รอมันเปิดนะ ก็คงผมว่าปีหกห้าแหละ ก็คงจะเปิดนะครับ อ่ะ เราก็สามารถติดตามในส่วนของ PayPal ได้นะ อืม เสียดายนึกว่ามันถอนซ้ำได้ แล้วมันก็โดนแบนไปด้วยนะครับ อ่ะ ผมก็เก็บคะแนนไปเรื่อยนะ อ่ะ สำหรับใครที่ไม่มี PayPal แล้วก็ เก็บไปเรื่อยได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำค่อนข้างง่ายนะ เนี่ย อันนี้ผมทำวัน ก็คือวันนี้นะครับ วันที่สามนะ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ก็คือ สาม พฤศจิกายนนะครับ ก็ได้มา ห้าพัน คะแนนนะครับ แล้วก็เราทำแบบ อ่า คลิก ควิกโพลนะครับ อันนี้แบบสอบถามที่แบบ แบบเร็วนะ เราก็จะตอบได้ทีละหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ย ก็เข้ามาคลิกโพล เอ้ย คลิกโพลตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้อะไรเนี่ย คุณจะได้รับคะแนนมากขึ้นในการโหวตครั้งที่สามนะครับ คลิกโพลทุกวัน คุณจะได้รับโบนัส สามร้อย คะแนนเมื่อคุณสร้าง อ่า มากกว่า หนึ่งร้อย โหวต ถ้าเราสร้างคำถามเหรอ อ๋อ อืม นี่เขาได้คะแนนจากตรงนี้ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวผมจะลองแบบตั้งคำถามดูดีกว่า แต่ว่าเราต้องไปหาข้อมูลมาดีๆ เออ น่าลองนะ อืม อ่ะ โอเคครับ ว่าจะมาอาทิตย์ถอน แต่ว่ามัน มันถอนไม่ได้ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ